บายบาย ต้องซื้อตรงนี้ให้หนูด้วยสิชุดดำน้ำจาก
เฮ้ย เขาทำฟองเป็นวงกลมอุ้ย ฟองวงมาแล้ว
ไปไปไปใจจะถึงแล้ว
เรากำลังจะเข้าแทงยักษ์แล้วนะเพื่อนๆ
อะไรอ่ะ น้องมันพันชาแนล
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่บางแสนอควาเรียมเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปติดตามกันเลยดีกว่าว่า อี พี นี้จะมีอะไรสนุกๆบ้าง ป๊าป๊าจะ spoil ว่าเราจะได้เจอกับนักประดาน้ำและแท้งปลายักษ์และอุโมงค์ใต้ทะเลที่ยาวมาก ไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นตู้ปลายักษ์นะเพื่อนๆดูหูยมีมีที่ให้นั่งดูปลาตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นตู้ปลายักษ์นะเพื่อนๆดูขนาดหัวคนคนเทียบกับตู้ปลาตู้นี้คือแบบว่าตัวเล็กไปเลยนะ เพื่อนๆคิดดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหน
คนลูกคน เราจะถึงที่สว่างขึ้น สว่างแล้ว ว้าวตรงนี้สว่างจ้าเลย
เมื่อกี้สนุกไหม
สนุก
วันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดหนูได้ไปเที่ยวอาหารค่ะ
ตู้ปลากลางแจ้งนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นตู้ปลากลางแจ้งนะที่เราเห็นจากด้านบน ปลาเยอะเลยนะ มีปะการังเยอะเลยอ่ะ น้องฝันเอามือไปจับปลาลูก
ทำไมอ่ะ
มาเราไปสำรวจกันระหว่างรอแม่ ตรงนี้มีรูปอะไรบ้าง
โอเค
นี่แนวปะการังไทยกำลังลดจำนวนนะเพื่อนๆ
แมงตะลัง
ถ้าเกิดเราปล่อยของเสียลงลงทะเลทิ้งขยะลงทะเลเยอะๆปะการังจะหายไปแล้วก็สัตว์น้ำก็จะหายไปด้วยนะเพื่อนๆหนูอย่าทิ้งขยะลงไปในทะเลนะคะตกลงไหม
ไต ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะทำให้ปลาตาย ตกลงไหม
ตกลง
โอเคตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปตึกใหม่นะเพื่อนๆตึกใหม่เขาว่ากันว่ามีปลาเยอะมากเลยนะนี่เป็นหุ่นปลาโลมาน่ารักมากเลยนะ
Okay.
เฮ้ย แล้วปลาวาฬเขาชี้อะไรอ่ะเพื่อนๆ ปลาวาฬเขาชี้อะไรอ่ะ
ทำไมในน้ำนะ
เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆ
น้ำ ไม่
หนูเห็นปลาไหม เห็นปลาไหมคะ
เห็น
อุ้ยหอย อ๋อ มันมีปู
นี่คือปูเสฉวน
ปูเสฉวน ตัวใหญ่มาก
เหมือนที่เหมือนวิเหมือนที่หนูกินเลยใช่ไหม
หนูกินปูเสฉวนเหรอลูก
หนูกินปูเสฉวนไม่ใช่หนูกินปูปอมปอม
หนูกินปูอะไรลูกหนูกินปูเฉย
อ๋อ ปูปอมๆเป็นยังไงคะลูก
ๆปูของเล่นใช่ไหม
ย่า ย่า ย่าทำให้
อ๋อ
ถ้าหนูเล่นหนูเล่นของเล่นปูอยู่ท่านั้นหนูจะได้กินหนูเป็นปูน้อย
โอ้โห
หนูได้เลยย่าจำอยู่หนูได้เลยอยาก
นี่ไงใช่ไหมใช่ปูน้อยไหมเนี่ยปูที่หนูนะ
อือหือ มันเป็นของปลอม
แล้วนี่ก็เป็นตู้ปลาเสือพ่นน้ำนะเพื่อนๆเห็นไหมปลาเสือเนี่ยมันจะพ่นน้ำใส่เรานะ มันจะเวลามันจะกินอาหารนะมันจะพ่นน้ำไปใส่อาหาร ใช่มันจะพ่นน้ำขึ้นมาข้างบนเลย
หนูจะขึ้นไปข้างบนน่ะแม่มัน ปลาเล็กมาก
หนูเห็นไหมมันมีกี่ตัวลูก
สามตัว
นับได้ไหม
อะไรนะ
นับดูซิว่ามันมีกี่ตัวคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า
กี่ตัวคะ
สิบ
Okay.
กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดห้า
ทั้งหมดกี่ตัวคะ
ห้า หกเจ็ด ห้าตัว ยะ
ทั้งหมดฝันคือซนจัดเลยนะตอนนี้
หนูจะดูเต่าล่ะ
นี่นี่คือพยูนนี่พยูนอุ้ยพยูนนี่เขา เขานอนแอ้งแม้งเลยนะ
ว้าว ห้ามลงพระ
มันเหมือนอะไรนะคะ
ห้ามลงพระชัดจริง ใช้ท่านเลย
อ๋อจริงแล้วสติกลงในทะเลเพราะพยูนจะกินใช่ไหม
ใช่ จะห้ามทิ้ง ในทะเลเด็ดขาด ว้าวฟัง
อันนี้ปลาหมึกหรือเปล่านี่อุ้ยปลาหมึกปลาหมึกปากเหลืองด้วยเนี่ย
ว้าว
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อุโมงค์ปลานะเพื่อนๆ อุโมงค์ยักษ์มันเป็นอุโมงค์ยักษ์เลยนะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยหลอดไฟอะไรอะ
ไห ว
นี่จะเป็นพันธุ์สัตว์ทะเล ในแถบทะเลอันดามันนะเพื่อนๆ อยู่คนละฝั่งกับอ่าวไทยนะพวกนี้
หนึ่ง สอง สามดูดิ ปลาตุ่มใหญ่เลยจ้ะ ปลาตุ่มใหญ่เลยพ่อกับแม่
Okay.
เฮ้ย
นี่แล้วเราก็เดินมาเจอกับเทพฉลามนะเพื่อนๆ เทพฉลามโพไซดอน มีอาวุธด้วยนะ โอ้โห นี่
โอ้ยอันนี้ปลาฉลามจัง
ตู้ปลายักษ์ ตู้ปลาวงกลมยักษ์นะเพื่อนๆ มันสูงใหญ่มากเลยนะ มีหินอยู่ตรงกลางตู้ปลานะเพื่อนๆ ว้าว ตู้นี้ใหญ่นะแม่ ลงมาดูกันดีกว่าแม่ ลงมาดูตู้ปลาใกล้ๆกัน
Okay.
ไปแล้ว ไปแล้ว
น้องมันฝันวิ่ง น้องมันฝันวิ่งใหญ่เลย
มา โอเค มา มา ใกล้จะถึงแล้วอ่ะแม่ มองนะ พ่อตาแม่ ลงมา เฮ้ย ป๊าป๊าลงมา
นี่มาดูใกล้ๆ ว้าว หินก้อนใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ
เขาเห็นว่าปลาอะไรอ่ะ
เป็นหินที่ก้อนใหญ่มากเลยนะ เขาไปขุดมาจากไหนเนี่ย
หนูจะดูอาหนูจะเข้าถ้ำอาบู
นี่ก็เป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยนะเพื่อน
อุโมงค์ยักษ์
ๆ ว้าว แม่ว่าหินมันก้อนใหญ่ไหม
เยอะ
แม่ว่าเขาไปตักมาจากธรรมชาติไหม
ไม่ว่านะเขาน่าจะทำเองนะ ให้เป็นที่ย่างใส่
เพื่อนๆดู แทงแทงวงกลมใหญ่มากเลยนะ ใหญ่โตมโหฬารอ่ะ เรา ไปกันต่อเพื่อนๆอุ้ยป๊าป๊าเจอปลาหมึกยักษ์ด้วยอ่ะ ปลาหมึกยักษ์ใต้ทะเลลึกแม่ ดูสิ เนี่ยตัวนี้มันตัวนี้มันโหดมากเลยนะ มันมันมันต่อสู้กับปลาวาฬ ปลาหมึกยักษ์อยู่บนเพดานนะเพื่อนๆ
นั่นเป็นของบอม
นี่ก็เป็นปลาฉลาม ฉลามตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะ ฟันมันจะผุๆนิดนึง
ไม่กินหรอกมันเป็นของปลอม
เก่งเฮ้ย
ตรงตรงนี้ฟันหลุดออกมา
เฮ้ย น้องมันฝันอยู่ในปากฉลามมาเพื่อนๆ
ตรงนี้ฟันหลุดออกมาฟันหลุดสองข้างออกมา ดูฟันหนู
เฮ้ย
ให้หนูเหมือนปลาฉลาม
ว้าวไหนอ้าปากให้ป่าป่าดู อุ้ยฟันเหมือนปลาฉลามเลยอ่ะ ต้องแปรงฟันเยอะๆนะคะฟันถึงจะแปรงฟันฟันถึงจะแข็งแรงเหมือนปลาฉลามนี่
ตรงนี้ฟันหลุด
นี่ก็มีนักประดาน้ำ
ว้าย
นี่เพื่อนๆเห็นนักประดาน้ำไหม
ปลาฉลามจับนับหนู
นี่ ตู้นี้คือตู้ปลายักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในที่นี่นะเพื่อนๆเป็นแท้งที่ใหญ่ที่สุดนะ ดูดูความลึก คือแบบเท่าตึกสี่ห้าชั้นเลยนะเพื่อนๆ
ว้า วปลายักษ์
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโมงค์นี้นะแต่ตอนนี้เราเราเราไปดูเขาให้อาหารกันก่อน
นี่ปลา มาแล้ว
เราไปดูเขาให้อาหารกันแม่ นี่มันแท้งปลาใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยตอนแรกเรามามันยังไม่มีปลาใช่ปะ นี่ โอ้โห ทุกคนดู ดูความใหญ่ เฮ้ย ทุกคนดูความลึก นี่ เราอยู่ประมาณชั้นบนเลยนะเพื่อนๆ
มาจับ
แต่แม่จะจับหนูได้ยังไง
เป็นแท้งแท้งแท้งปลาขนาดใหญ่เลยนะ
ไหน บายบาย บูบู บูบูบู บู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  บู หนูต้องซื้อเต้านี้ด้วยสิ ต้องซื้อเต้านี้ให้หนูด้วยสิชุดดำน้ำจับ
เฮ้ย เขาทำฟองเป็นวงกลมอุ้ย ฟองเป็นวงกลมหมดเพื่อน เฮ้ย เหมือนปลาโลมาเลยอะ ใช่ไหม
หนูต้องมีเจ้านี้ด้วยที่ปิด
บ๊ายบายครับ
หนูต้องมีชิ้นหนูต้องมีเจ้านี้ด้วยที่ปิดตา
นี่นี่นี่ปลาปลา
และต้องพิงแบบนี้ด้วย นั่นมีชุดมีพี่ดำน้ำอีกคนนึง มีพี่มีพี่ดำน้ำอีกคนนึงแม่ หนูจะไปดู อุโมงค์
นักดำน้ำคือเท่ มากเลยนะครับเพื่อนๆนักดำน้ำคือเท่มากเลยนะแม่ คือว่าป๊าป๊าอยากเป็นนักดำน้ำบ้างอะ
หนูหนูจะหนูจะเป็นนักดำน้ำด้วย
เหมือนฝันซื้อชุดชุดดำน้ำให้ป๊าป๊าได้ไหมคะ
ได้
หนูซื้อให้ป๊าป๊าด้วยนะ
ใช่ได้เลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่อุโมงค์ปลายักษ์นะเพื่อนๆ แท่งนี้มันใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆนะ มาแล้วฝูงปลามาแล้ว
ไปไปไปใจจะถึงแล้ว โอ้โหทางยักษ์ที่มีปลา
บายบายมานี่มานี่มานี่
ว้าว ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนแล้วนะเพื่อนๆดูข้างล่างข้างล่างนั่นเริ่มลึกแล้วนะ เราเริ่มขึ้นมาสูงมากแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปที่อุโมงค์นี้กัน
ว้าว
เราใกล้จะถึงอุโมงค์แล้วเพื่อนๆนี่เราจะเข้ามาในอุโมงค์แล้วนะเพื่อนๆอุโมงค์อุโมงค์นี้ก็คือแบบเกือบถึงผิวน้ำเลยนะผิวด้านบนเลยนะแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง ตัวอะไรเนี่ย
มันเหมือนเป็นบันไดนะ
นี่เรากำลังจะเข้าแทงยักษ์แล้วนะเพื่อนๆ
เราอยู่ใต้ท้องทะเล
อะไรอ่ะ
เรากำลังอยู่ใต้ท้องทะเลนะเพื่อนๆ
อุ๊ยตัวหนูเลยอ่ะเหมือน
ปลาใหญ่มาก
เหมือนเหมือน
โอ้โห
หนูตัวหนูเลยอ่ะ
คือว่าอลังการงานสร้างมาก
ทำไมหนูตัว ทำไมหนูตัวแปลกๆค่ะหนูตัวหนูเลยอ่ะ ตัวหนูเลย
นี่นี่ปลาปลาฉลามปลาฉลาม
ไหน
นี่ปลาอะไร
อุ้ยจับแม่ เล่นเล่น
อุ้ยนี่ดูเพื่อนกระเบนสามตัวนะ
มันเป็นเพื่อนกันลูก
หรือว่าเป็นพ่อแม่ลูก
ว้าวฉัน
สนุกไหมคะสนุกไหมวันนี้สนุกไหม
สนุก อยากไปไหนอีกสักวัน
นี่ร้อยหกสิบบาทนี่คุ้มมากเลยนะเพื่อนๆบัตรผู้ใหญ่คนละแปดสิบเนาะ แล้วก็เด็กสี่สิบบาทโหยได้เห็น ได้เห็น ใช่ต่ำกว่าสองต่ำกว่าสามขวบคือไม่เสียนะเพื่อนๆน้องเหมือนฝันนี่คือเข้าฟรีนะได้เห็นแท้งใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากแล้วมีปลาเยอะด้วยนะ
โอ้
อะไรนะ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราพาน้องเหมือนฝันมาเล่นทะเลนะครับเพื่อนๆเฮ้ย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 มีคนตื่นเต้นใหญ่เลยนะ มีคนตื่นเต้นนะ เฮ้ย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  ตื่นเต้นเหรอคะ ตื่นเต้นใหญ่เลย ว้าว ได้ค่ะมา
น้องเหมือนฝันนะคะ น้องเหมือนฝันตอนนี้น้องเหมือนฝันทำอะไรคะเนี่ย กำลังทำปราสาททรายเหรอคะ น้องเหมือนฝันคะ
ว้าวเราอยู่กันที่ทะเลบางแสนนะเพื่อนๆดู เด็กๆเล่นน้ำกันเต็มเลยนะ นี่เอ้าน้องฝันจะลงไปแล้ว น้องฝันจะลงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเปียก
ว้า ป๊าบ้านนอน
ป๊าป๊านอนไม่ได้หรอกลูกป๊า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 มีโทรศัพท์เดี๋ยวทรายมันเข้าโทรศัพท์เรา มา
หาสมบัติกันว่าในนี้มีอะไร ว่ามันมีไหมหมอว่ามันมีสมบัติ เราจะเจออะไร นี่เราเจออะไรเปลือกหอย
ป๊าป๊าว่าขุดไปเนี่ยเราต้องเจอปูแน่ๆเลย
ปูเหรอเรามาขุดกันเถอะ
เราจะเจอปูไหม นี่มีหอยเต็มเลย ตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตักหอยให้ดูนะแม่ขออันที่เป็นกระตะแกรงตะแกรง ที่เป็นตะแกรง นี่ ป๊าเราตักหอย ดูว่ามันจะได้หอยอะไรบ้างเพื่อนๆดูนะ กอง ไม่เห็นมีอะไรเลย น้องเหมือนฝันเจอตัวอะไรบ้างคะ
น้องเหมือนฝันเจอไหมลูก ตอนนี้น้องเหมือนฝันไม่สนใจอะไรแล้วน้องเหมือนฝันจะเล่น
โอเคแล้วเดี๋ยว ป๊าป๊าจะพาน้องเหมือนฝันไปเล่นน้ำนะ
ว่ายน้ำน่าสนุกดีเนาะหนูต้องว่ายน้ำไปฉันได้
เล่นน้ำ
หนูต้องมีชูชีพอ่ะ
แต่เราไม่มีชูชีพไงลูก เราต้องไปซื้อชูชีพก่อน
เราไปซื้อชูชีพกันก่อนดีไหม
ซื้อที่ไหนดีคะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สนุกกันไหมครับ สนุกไหมน้องเหมือนฝันสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกสนุก
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ
ทำเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้แล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ